คุณกำลังรับฟัง MEA Station Podcast
สวัสดีครับเพื่อนพนักงานขอต้อนรับเข้าสู่ MEA Station Podcast ครับ ประจำวันศุกร์ที่ 23 เมษายนนะครับ วันนี้อยู่กับผมครับ ดีเจนัทเอี่ยมขันทองสุขครับ ก็นำเอาสาระน่ารู้นะครับ แล้วก็ ข่าวสารประชาสัมพันธ์มาฝากกับเพื่อนพนักงานเช่นเคยครับ ยังอยู่ในช่วงอยู่ในห้วงเวลา ของสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่ก็อาจจะยังไม่ทุเลาเบาบางลงไปเท่าไหร่นะครับ เราก็จะมาย้ำถึงในมาตรการที่เราจะต้องปฏิบัติกันอย่างเคร่งครัดเลยก็คือ DMHTT แล้วก็เพิ่มตัว A เข้ามาครับ แต่ว่าจริงๆแล้วหลักการปฏิบัติก็ยังเหมือนเดิมครับ ก็คือรักษาระยะห่างนะครับ ไม่เข้าไปในยังพื้นที่ที่แออัดหรือว่าพื้นที่เสี่ยงครับ สวมใส่หน้ากากอนามัย สวมใส่แมสตลอดเวลานะครับ ก็เป็นการป้องกันได้ดีทีเดียวเลยครับ รวมไปถึงการล้างมือบ่อยๆนะครับ ไม่ควร นำมือที่เรา ไม่แน่ใจว่าสะอาดหรือเปล่าเนี่ยแหละครับ มาขยี้ตาหรือว่านำอาหารเข้าปากหรือว่าแคะจมูกอะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของความเสี่ยงได้ครับ รวมไปถึงหมั่นตรวจเช็คหมั่น สแกนเทสตัวเอง สแกนอุณหภูมิตัวเองตลอดเวลานะครับหมั่นดูตัวเองว่ามีไข้หรือเปล่า มีสุขภาพร่างกายเป็นยังไงนะครับ รวมไปถึงการติดตั้งแอปพลิเคชันต่างๆ ที่อาจจะช่วยให้พนักงานสะดวกสบาย ในเรื่องของการติดตามผลในความเสี่ยงต่างๆครับ ทั้งหมดนี้ก็คือมาตรการ DMHTTA ที่ถ้าเราป้องกัน ถ้าเราปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นอีกหนึ่งทางที่จะทำให้เราห่างไกลจากการติดเชื้อของโควิด -19 อันนี้ได้ครับ สำหรับในวันนี้ครับหลักๆเราจะมา คุยกันในเรื่องของแนวปฏิบัติ แล้วก็กรณีที่พบว่าพนักงาน MEA หรือว่าบุคคลภายนอกนะครับที่มาปฏิบัติงานที่ MEA เกิดเป็นผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ขึ้นมานะครับ เพราะว่าเรายังอยู่ในสถานการณ์ที่ยังจะต้องเฝ้าระวังกันอยู่ เพราะฉะนั้นแล้วหากพบผู้ติดเชื้อที่เป็นพนักงานของเราจะมีหลักการในการปฏิบัติอย่างไรครับ เดี๋ยวเราจะมา คุยแล้วก็ ทำความเข้าใจไปพร้อมๆกันนะครับ ในกรณีที่เป็นพนักงานนะครับ หากพบว่าตัวเองติดเชื้อ พบว่า เพื่อนในหน่วยงานของเราติดเชื้อก็สามารถแจ้งเข้ามานะครับ รายงานเหตุการณ์ให้ผู้บังคับบัญชาทราบครับ รวมไปถึงรายงานเหตุการณ์นี้ให้กับผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์ได้ทราบด้วย เพื่อเป็นการขอไทม์ไลน์ย้อนหลังอย่างน้อย 7 วันครับ ในกรณีที่เป็นบุคคลภายนอกนะครับ ก็ รายงานให้ ผู้บังคับบัญชาทราบ รวมถึงผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์ให้ทราบเช่นเดียวกัน เพื่อขอไทม์ไลน์ที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมของ MEA ครับ และทั้ง2กรณีนี้นะครับทางหัวหน้าหน่วยงานเมื่อทราบแล้วครับก็จะต้องรายงานไปที่ผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารองค์กรด้วยครับเพื่อสื่อสารไทม์ไลน์โดยให้แจ้งทันทีภายใน1ชั่วโมงที่ได้รับข้อมูลครบถ้วนครับและแจ้งผู้อำนวยการฝ่ายบริหารความเสี่ยงเพื่อทราบด้วยครับทั้งนี้นะครับพนักงานที่ติดต่อสัมผัสกับผู้ป่วยรายงานตัวกับเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในที่ทำการหรือว่าจป.ของท่านนั่นแหละครับ เพื่อเข้ากระบวนการในการคัดกรองเบื้องต้นนะครับนอกจากทำตามขั้นตอนเหล่านี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะมา ดูว่าใครสัมผัสหรือเป็นผู้เสี่ยงสูงเสี่ยงต่ำหรือไม่เป็นผู้สัมผัสความเสี่ยงนี้อย่างไรบ้างครับในกรณีที่เป็นผู้สัมผัสผู้ป่วยโควิด -19 เลยนะครับสมมุติว่าเพื่อนของเราเกิดติดเชื้อขึ้นมาแล้วเราเป็นผู้สัมผัส ผู้ป่วยโควิด -19 โดยตรงครับ อันนี้จะอยู่ในเกณฑ์ของผู้สัมผัสเสี่ยงสูงครับก็จะมีใน เข้าเกณฑ์ที่ว่าเป็นผู้ที่อยู่อาศัยบ้านเดียวกันหรือไม่ร่วมห้องพักด้วยกันหรือไม่ทำงานในห้องเดียวกันหรือไม่ ทำงานแล้วไม่มีการป้องกันก็คือไม่มีการสวมหน้ากากอนามัยหรือว่าหน้ากากผ้านั่นเองครับมีการพูดคุยในระยะ1เมตรติดต่อกันเกิน5นาทีหรือไม่ครับถูกไอจามรถโดยไม่มีการป้องกันหรือไม่ครับอยู่ในสถานที่ปิดในระยะ1เมตรนานเกิน15นาทีโดยไม่มีการป้องกันหรือไม่ครับรับประทานอาหารดื่มสุราในวงเดียวกันหรือไม่ครับทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้ถ้าเข้าเกณฑ์ทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้นะครับก็จะ ถือเป็นผู้ที่สัมผัสเสี่ยงสูงโดยทันทีนะครับเมื่อเราเป็นผู้ที่สัมผัสเสี่ยงสูงแล้วต้องทำยังไง1เลยครับแยกกักตัว14วันทันทีครับ2เข้ารับการตรวจหาเชื้อทันทีที่มีอาการหรือตั้งแต่วันที่5ย้ำนะครับว่าเมื่อเรา ทราบจากเพื่อนแล้วว่าโอเคเพื่อน เป็นผู้ป่วยโควิด -19 และเราเข้าข่ายทั้งหมดที่ได้พูดไปนะครับก็มีการกักตัวก่อน5วันก่อนที่จะไปตรวจนะครับเพราะว่าเราจะพบเชื้อที่ อาจจะแม่นยำขึ้นมาหน่อยหลังจากผ่านไป5วันแล้วครับ เข้ารับการตรวจหาเชื้อนะครับหลังจาก5วันหลังสัมผัสผู้ป่วยครับหากไม่มีอาการสามารถตรวจที่โรงพยาบาลการไฟฟ้านครหลวงได้นะครับโดยรายงานหัวหน้าหน่วยงานและแจ้งฝ่ายการแพทย์เพื่อนัดวันการเข้าไปตรวจสวอปครับส่วนในกรณีที่เข้ารับการตรวจโรงพยาบาลทั่วไปก็ใช้สิทธิ์เบิกตาม MEA กำหนดครับ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลที่ผมบอกไปไม่ได้เข้าข่ายเลยนะครับก็จะเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงต่ำครับเราอาจจะใกล้ชิดกับผู้ป่วยโควิด -19 จริงแต่ว่าถ้าเราไม่ได้เข้าข่ายในสิ่งที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันร่วมห้องพักเดียวกันไม่ได้มีการ ป้องกันอะไรในการพูดคุยกันหรือว่าไม่ได้ถูกไอจามรถไม่ได้อยู่ในสถานที่ปิด ในระยะ 1 เมตรนานเกิน 15 นาทีโดยไม่มีการป้องกันแล้วเนี่ยอันนี้เราจะถือว่าเราเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงต่ำครับและถ้าเราเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงต่ำแล้วเนี่ย เราจะต้องทำยังไงครับก็คือสังเกตอาการ 14 วันครับหากมีอาการผิดปกติให้ไปพบแพทย์เพื่อตรวจหาเชื้อนะครับแล้วก็แยกตัวไม่ไปสถานที่ชุมชนปฏิบัติตามมาตรการ DMHTTA อย่างเคร่งครัดครับทั้งผู้สัมผัสเสี่ยงสูงและผู้สัมผัสเสี่ยงต่ำถ้าเกิดไปตรวจแล้วผลเป็นบวกขึ้นมานั่นก็คือผลติดเชื้อขึ้นมาครับก็ให้เข้ารับการรักษาโดยทันทีนะครับทางหัวหน้าหน่วยงานก็จะต้องแจ้งกับผู้อำนวยการฝ่ายจัดการทรัพย์สินและรักษาความปลอดภัยด้วยนะครับเพื่อปิดพื้นที่ทำความสะอาดและผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารองค์กรก็จะสื่อสารปิดพื้นที่และที่ทำการนั้นๆครับ อันนี้คือกรณีของผู้สัมผัสผู้ป่วยโควิดโดยตรงนะครับและอีกหนึ่งกรณีครับเป็นกรณีของผู้สัมผัสผู้ที่เคยสัมผัสผู้ป่วยโควิด -19 ครับ อย่างเช่นว่านาย A ติดเชื้อเป็นผู้ป่วยโควิด -19 ครับนาย B จะเป็นผู้สัมผัสผู้ป่วยโควิด -19 โดยตรงครับซึ่งผู้สัมผัสผู้ที่เคยสัมผัสผู้ป่วยโควิดก็คือนาย C นั่นแหละครับที่อาจจะเคยสัมผัสกับนาย B แต่ว่าไม่เคยสัมผัสนาย A อะไรแบบนี้ครับก็จะเป็นอีกหนึ่งกลุ่มที่เราจะต้องมา วิเคราะห์กันนะครับสำหรับผู้ที่อยู่ในกลุ่มนี้นะครับหาก นาย C เนี่ยครับหากเป็นผู้ที่อาศัยอยู่บ้านเดียวกันร่วมห้องพัก ที่ทำงานเดียวกันแบบไม่มีการป้องกันจากนาย B นะครับไม่มีการสวมหน้ากากอนามัยหรือว่ามีการพูดคุยในระยะ1เมตรติดต่อกันเกิน5นาทีแบบไม่สวมหน้ากากอนามัยครับถูกนาย B ไอจามรถครับอยู่ในสถานที่ปิดกับนาย B 1เมตรนานเกิน15นาทีหรือว่าเคยรับประทานอาหารดื่มสุราวงเดียวกับนาย B อันนี้ครับอันเนี้ยถ้าเข้าเกณฑ์อันนี้หมดเลยก็จะกลายเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงต่ำครับเหมือนที่ผมเรียนไปเมื่อสักครู่นี้เลยครับหากเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงต่ำแล้วสังเกตอาการ14วันครับหากมีอาการผิดปกติให้รีบไปตรวจหาเชื้อนะครับและที่สำคัญในอยู่ระหว่างการสังเกตอาการก็รักษามาตรการ DMHTTA ให้จงหนักหน่วงเลยละครับแต่ว่าหากไม่ได้เข้าเกณฑ์ต่างๆที่ผมได้พูดไปหากเรา เคยคุยกับนาย B โดยสวมหน้ากากอนามัยไม่ได้อยู่บ้านเดียวกับนาย B ไม่ได้เคยถูกนาย B ไอจามรถไม่ได้อยู่ในสถานที่ปิด กับนาย B นานเกิน15นาทีโดยไม่ได้ป้องกันอะไรแบบนี้ครับ อันเนี้ยจะถือว่าเราไม่เป็นผู้สัมผัสเสี่ยงนะครับ ซึ่งถ้าอยู่ในกลุ่มนี้แล้วก็ให้เพื่อนพนักงานนะครับ รักษามาตรการ DMHTTA อย่างเคร่งครัดครับ และก็รอฟังผลตรวจจากนาย B ครับ ว่าผลเป็นอย่างไรครับ หากมีผลตรวจเป็นลบหลังจาก 14 วันจากที่เจอถือว่าไม่มีความเสี่ยงนั่นเองครับ อันนี้ก็จะเป็นแนวปฏิบัติเพื่อให้ดูว่าเป็นผู้ติดเชื้อโควิด -19 หรือเป็นผู้สัมผัสความเสี่ยงของผู้ที่ติดเชื้อโควิด -19 อันนี้มีการดำเนินการแล้วก็การประเมินอย่างไรครับ ก็พนักงานนะครับ ก็สามารถเข้าไปดู flowchart อันนี้ได้นะครับ ทางสื่อต่างๆของ MEA ครับ จริงๆแล้วในสถานการณ์แบบนี้ครับ ทั้งเพื่อนพนักงานที่ทำงานอยู่ที่บ้าน work from home หรือว่าจำเป็นที่จะต้องเข้าสำนักงาน เพื่อนพนักงานภาคสนาม เพื่อนพนักงานที่อยู่หน้าเคาน์เตอร์อะไรเงี้ยครับ อยากจะให้ติดตามข่าวสาร อย่างระมัดระวังแล้วก็ใกล้ชิดด้วยครับ นอกจากติดตามข่าวสารที่ได้จากทางสบคแล้วนะครับ ก็อยากจะให้ติดตามข่าวสารที่ได้จากองค์กรของเราด้วยครับ ก็มีหลากหลายช่องทางเลยนะครับ ที่สื่อสารกับเพื่อนพนักงานครับ ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชัน MEA Connect ครับ เว็บไซต์ Smart Office นะครับ หรือ Line Official Account @MEA Family ครับ อันนี้ก็จะเป็นสื่อสารภายในที่เพื่อนพนักงานสามารถอัปเดตข่าวสารต่างๆได้ ไม่ว่าจะเป็นข่าวสารเรื่องของโควิด -19 เอง มาตรการในการป้องกันต่างๆ รวมไปถึงสิทธิพนักงานนะครับ หาก ติดเชื้อมาแล้ว เป็นอย่างไรมีการดูแลจาก MEA อย่างไรในเรื่องของประกันภัยต่างๆครับ เพื่อนพนักงานติดตามข่าวสารเหล่านี้ได้ทั้งหมดได้อย่างใกล้ชิดด้วยนะครับ ตามสื่อสารภายในที่ผมได้เรียนเพื่อนพนักงานไปเมื่อสักครู่นี้แหละครับ แล้วก็มาถึงช่วงสนุกทุกสุขกับสมสนะครับ เช่นเคย หากฟังจบแล้วนะครับ ก็อย่าลืมไปร่วมสนุกตอบคำถามกัน เพื่อลุ้นรับรางวัลได้นะครับ ทางแอปพลิเคชัน MEA Connect แล้วก็เว็บไซต์ Smart Office ครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของทริคในการจับโป๊ะแอปปลอมครับ ซึ่งแอปปลอมเหล่านี้นะครับ ก็จะมาหลอกฉกข้อมูลของเราครับ เรามี 5 ทริคมาฝากกันนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันเลยครับ
สนุกทุกสุขกับสมส
ปัจจุบันนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่ามีแอปพลิเคชันหน้าใหม่มากมาย ที่มาให้กับพนักงานได้โหลดกันครับ ข้อดีของ Android เลยครับ คือค่อนข้างจะเปิดกว้างมากๆสำหรับแอปหน้าใหม่ จนมีแอปมากมายอยู่บน Google Play ครับ แต่ในขณะเดียวกันก็กลับกลายเป็นช่องว่างที่ทำให้แอปผีหรือเหล่าแอปปลอมนี่แหละครับ สามารถเข้ามาตีเนียนหลอกล่อให้โหลดลงเครื่องได้เช่นกันนะครับ ซึ่งข้อมูลที่ได้ในวันนี้นะครับก็มาจากทาง Tech Hub ครับ ทาง Tech Hub นะครับก็จะมีเทคนิคในการจับโป๊ะแอปปลอมมาฝากครับ ก่อนที่จะหลวมตัวไปโหลดไปแลกข้อมูลส่วนตัว แถมด้วยโฆษณาตามมาอีกเป็นขบวนเลยนะครับ เพราะหากใครเผลอติดตั้งลงเครื่องเมื่อไหร่ก็เท่ากับปล่อยให้เหล่าผู้พัฒนาแอปปลอมเหล่านี้นะครับเข้าถึงข้อมูลส่วนตัวภายในเครื่อง หรือแอบใส่ phishing หลอกเอา ID และรหัสของบัญชีของเราไปใช้งานได้แบบเนียนๆเลยนะครับ อันตรายมากๆเลยครับ เพราะฉะนั้นเรามาดูเทคนิคกันเลยครับ เทคนิคแรกนะครับ ติดตั้งผ่านไฟล์ APK ครับ หากใครท่องเว็บแล้วไปเจอหน้าเว็บเว็บหนึ่งที่โฆษณาแอปพร้อมบรรยายสรรพคุณซะมากมายครับ แต่พอเวลาจะกดโหลดแทนที่จะเข้าหน้า Google Play กลับให้ติดตั้ง APK แทนซะงั้นครับ APK คืออะไรครับ APK ก็คือ Android Package Kit ครับ ก็คือตัวติดตั้งแอปพลิเคชันบนเครื่อง Android นี่แหละครับ ซึ่งมีลักษณะคล้ายโปรแกรม .exe ของ Windows หากเจอแบบนี้ครับ ให้ตั้งแง่เอาไว้ก่อนเลยนะครับ ว่าการติดตั้งแอปบน Android ผ่าน APK ถือว่ามีความเสี่ยงมากๆ ความเสี่ยงพอตัวเลยนะครับ เนื่องจากไม่มีการรับรองใดๆจาก Google นั่นเองนะครับ จุดนี้ให้ดูข้อมูลเกี่ยวกับผู้พัฒนาให้ดีๆเลยนะครับ ถ้าดูแล้วไม่ดังหรือไม่เป็นที่รู้จักจริงๆ ก็เลี่ยงไว้อย่าไปโหลดดีกว่าครับข้อ 2 ครับ เจอแอปซ้ำๆในหน้าค้นหาครับ บางคนอาจจะมีแอปที่เล็งไว้แล้วครับ แต่พอมาพิมพ์ชื่อค้นหาใน Google Play กลับเจอแอปอื่นๆ มากมายที่ดันคล้าย หรือเหมือนกันทั้งชื่อทั้งโลโก้ จุดนี้ให้สังเกตชื่อผู้พัฒนาครับ ซึ่งเราต้องหาให้ได้ว่าแอปที่เรากำลังจะโหลดนั้น มีชื่อผู้พัฒนาที่แท้จริงว่าอะไร ถ้าเป็นผู้พัฒนาตัวจริงนะครับ ตัวแอปก็ต้องอยู่ top สุดของการค้นหาครับ และจิ้มที่ชื่อผู้พัฒนาแล้วเจอชื่อแอปอื่นๆที่เกี่ยวข้องกัน ไม่ใช่มีแอปเดียวครับ หรือง่ายสุดก็คือไปโหลดตัวแอปนี้จากเว็บ Official โดยตรงเลยก็ได้ครับ ปลอดภัยด้วยครับ แต่ถ้าดันเจอให้โหลดไฟล์ APK ก็อย่าลืมถอยออกมาก่อนนะครับ ข้อ 3 ครับ รีวิวไม่สมจริงครับ รูปแบบคล้าย I.O. ครับ อีกจุดที่ควรสังเกตก็คือคอมเมนต์นั่นเองครับ รีวิวตัวแอปพลิเคชันจากผู้ใช้งานคนอื่นๆนะครับ แนะนำว่าให้ลองไล่ดูไปสักหน่อยครับ หากพบว่าบางประโยคเหมือนใช้ Google Translate มาแปล หรือเจอผู้ที่คอมเมนต์ซ้ำกันแต่คอมเมนต์ต่างกันอีก แสดงว่าเจอหน้าม้าครับ หรือคอมเมนต์ปลอมเข้าให้แล้วแหละครับ หลีกเลี่ยงแอปที่มีคอมเมนต์แบบนี้ไว้นะครับ เพราะว่าถ้าเป็นแอปจริง มี user มาใช้จริง ก็ควรจะเป็นรีวิวที่จริงแหละถูกไหมครับ ข้อ 4 ครับขอสิทธิ์เข้าถึงแบบเกินเรื่องครับไอ้คำว่าเกินเรื่องเนี่ยมันยังไงครับนับเป็นส่วนที่มีการเตือนมานักต่อนักแล้วครับหลายคนมองข้ามไปหากเจอแอปที่ไม่คุ้นเคยแนะนำให้ลองไปดูส่วนที่เกี่ยวกับแอปนี้หรือว่า about เนี่ยแหละครับแล้วต่อที่สิทธิ์ของแอปเลยครับลองดูเลยว่ามีการเข้าถึงข้อมูลส่วนตัวของเรามากแค่ไหนครับเช่นขอใช้สิทธิ์เข้าถึงพื้นที่จัดเก็บข้อมูลภายในเครื่องขอเข้าถึงรายชื่อติดต่อขอเข้าถึงตำแหน่งจุดนี้ให้ดูที่ตัวแอปถ้าเป็นแอปดังๆอย่าง Facebook หรือ YouTube ก็จะไม่แปลกเลยครับแต่ถ้าเป็นแอปที่ไม่รู้จักและไม่รู้ว่าจะเข้าถึงสิทธิ์เหล่านี้ไปทำไมเช่นแอปโหลด Wallpaper ที่ขอเข้าถึงรายชื่อติดต่อหรือแอปไฟฉายที่ขอเข้าถึงพื้นที่จัดเก็บข้อมูลอันนี้ไม่จำเป็นเลยครับเพราะฉะนั้นเราก็ตั้งแง่ให้หนักเอาไว้เลยครับว่าการขอเข้าใช้สิทธิ์ของแอปมันเกินเรื่องเกินเบอร์ไปหรือเปล่าครับ และข้อสุดท้ายครับยอดดาวน์โหลดผิดปกติครับไม่ใช่ว่าแอปพลิเคชันยอดดาวน์โหลดน้อยจะเป็นแอปปลอมซะทีเดียวครับแต่ปกติถ้าเป็นแอปที่มีความเชื่อถือได้เช่นแอปการเงินหรือแอปบริการออนไลน์มักจะมียอดดาวน์โหลดสูงใช่ไหมครับซึ่งนับเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแต่ถ้าวันหนึ่งเจอแอปที่มีฟีเจอร์คล้ายๆกันแต่กลับมียอดดาวน์โหลดน้อย หรือเพิ่งพัฒนาได้ไม่นานก็เป็นอีกข้อสังเกตเล็กๆที่ไม่ควรมองข้ามเลยล่ะครับนี่ก็เป็น5 ทริคเล็กๆน้อยๆนะครับที่เอาไว้ สังเกตว่าเป็นแอปพลิเคชันปลอมที่จ้องจะมาฉกข้อมูลของเราอยู่หรือเปล่าครับเพราะฉะนั้นการใช้ชีวิตทุกวันนี้นอกจากจะต้องระวังโควิด -19 ระวังเรื่องของสุขภาพของเราเป็นสำคัญแล้วเนี่ยเราก็จะต้องระวังตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพทางไซเบอร์เหล่านี้อีกทางหนึ่งด้วยละครับ และทั้งหมดนี้ก็คือ MEA Station Podcast ประจำวันนี้นะครับอย่าลืมไปร่วมสนุกเล่นเกมตอบคำถามกับสนุกทุกสุขกับสมศ.ด้วยครับสำหรับวันนี้หมดหน้าที่ของผมแล้วครับย้ำกันอีกสักหนึ่งครั้งก่อนจะจากกันนะครับสำหรับมาตรการ DMHTTA ที่เราจะต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัดครับมีอะไรขอให้ติดตามข่าวสารจาก MEA เป็นสำคัญเลยนะครับทุกช่องทางเลยครับติดตามข่าวสารไว้ไม่ให้ตกเทรนด์ครับเราจะได้ตามติดตามกันว่าช่วงนี้มีอะไรเกิดขึ้นเราจะต้องเตรียมตัวอย่างไรเราจะต้องทำอะไรเราจะต้องป้องกันอะไรบ้างนะครับฝากกันเอาไว้เท่านี้นะครับแล้วกลับมาพบกับ MEA Station Podcast แบบนี้ได้ทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับสำหรับวันนี้หมดหน้าที่ของผมแล้วนะครับขอตัวลาไปก่อนยังไงก็รักษาสุขภาพกันทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับ